จะเป็นขอแกลนนะครับพันด้วยตะกั่ว ตอนนี้เราจะรีวิวการ ตกกุ้งไม่ใช่การตกกุ้งดิชุดตกกุ้งนะครับสายที่ใช้ก็จะเป็นสาย ตัว titan 6 ปอนด์หน้าตัดอยู่ที่ 1.0 เบอร์ 1.0 ไม่ใช่หน้าตัดดิหน้าตัดอยู่ที่ 0.165 นะครับมิล สีเขียว ตัวนี้ก็สีเขียวนะดูสีเขียว จะเป็นอย่างนี้ครับสีส้มอย่างนี้เลยตามที่เห็นเนี่ยนะครับ นะ ใครชอบก็เข้ามา สอบถามกันที่ร้านข้ามขอบได้ คลิปนี้เราจะ รีวิวทุ่นตกกุ้งให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะอีกทุ่นให้ดู ตัวนี้จะเป็นทุ่น ไม้บาซ่าใช่ไหม สีส้มนะครับ สีส้ม เนี่ยนะ ถืออย่างนี้ก็ได้ ตัวนี้จะเป็น สีนี้ครับ สีนี้ วันนี้เราจ้างช่างไฟมาพิเศษครับ ไฟอาจจะแรงถอยไปอีกนิดนึงลูก นี่นะครับ เป็นสีนี้ ออกสีแดง สายที่ใช้ก็จะเป็นสาย titan สีชมพู นะครับอันนี้มันเป็นสีเขียวนะ อันนี้สีเขียวอันนี้สีชมพู ตะขอที่ใช้ก็จะเป็นตะขอเล็บเหยี่ยวครับ เนี่ยนะครับเล็บเหยี่ยว พันด้วย ตะกั่วฟิลตะกั่วทองแดงครับเบอร์ 0.3 นะ ชั่งกันแบบมันมากอันนี้สายวัดเลย นี่ครับเป็นทุ่นไม้บานซ่านะครับ เดี๋ยวเรา อันนี้ให้ดูนี่ของเด็ดของเด็ด อันนี้ครับสู้ออกได้มันมาก สู้ออกมันเป็นทุ่นหนามงิ้วนะครับ ตัวนี้นานๆจะออกมาทีนะ สีที่เห็นนี่จะเป็นสีเขียวเขียวออกเหลืองเขียวสะท้อนแสงนะครับ นะ จะเป็นทรงนี้ครับทรง curve ๆเงี้ยเรา จะไม่แกะออกมา นี่นะครับ มีรอยลูกปัด ขอที่ใช้ก็จะเป็นขอแกนเหมือนกันเบอร์9นะครับ นี่เบอร์9นี่สายด้านหน้าก็จะเป็นสาย PE 0.4 สาย PE ตกปลาเนี่ยทั่วไปเนี่ย เอ็นที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้แหละครับ เรามาซื้อที่ร้านนี้หมดแหละ เนี่ยครับร้านนี้เรามีขาย เท่าไหร่นะครับเนี่ย45 บาท
55
55 บาท นะ นี่ครับสวยงามอ่ะสู้ออกสนุกตกมัน ใครชอบช่างกุ้งนะถ้าคือมันกดลงใต้ไอ้ตัวนี้มาปุ๊บเมื่อไหร่นะคือกุ้งมันเข้าปากแล้วมันดำดิ่งลงเลย นะ มาดูอันนี้ทุ่น ปกติทั่วไปแกะให้ดู ปกติทั่วไป ตัวนี้มันเป็นทุ่นของยี่ห้อ titan นะครับ titan นี่นะครับ เป็นทรงลูกข่าง ขอที่ใช้เรามาประกอบชุดเป็นขอแกลนตัวนี้ที่ร้านกำลังสั่งเข้ามานะครับ พันทองแดง 0.3 เบอร์ 0.3 เอ็นที่ใช้ก็จะเป็นแม็กซิม่านะครับตัวนี้ คือแต่ละชุดที่เรามาโชว์ให้ดูคือ เราเอาแต่ของดีๆมาให้ดูนะ แค่ทุ่นมันก็ประมาณ 50-60 บาทละ เรามาประกอบชุดขายราคาก็สอบถามใน ร้านได้ที่ร้านได้นะครับว่า มันราคาเท่าไหร่เพราะว่าทุ่นที่เราให้ดูแต่ละตัวเนี่ยราคาไม่เท่ากันสักตัวนะครับ คือเราก็ชอบความสวยงามนะ ก็เลยเอามาประกอบเซตให้ใครชอบตกกุ้ง อยู่เชียงใหม่ก็แวบมาครับร้านข้ามขอบนะ present ให้เลยไม่ได้อะไรจากร้านนะครับได้แต่น้ำเปล่าครับ <laughs> อ่ะเรามาดูกันต่อ ช่วยอุดหนุนพี่เขา นี่เดี๋ยวขอขั้น มีมานะครับ สายตัวนี้ครับ อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรอ่ะ varivas varivas นี่ 0.8 ตัวนี้ก็มีครับ ราคาไม่แพงด้วย นี่มี 0.8 มี 1 นะ ตัวนี้ก็ทุ่นอีกลักษณะหนึ่งขอที่ใช้ก็จะเป็นขอแกลนเหมือนกันนะครับนี่นะครับ สีส้ม ประกอบกับสีบอลสีเงินนะ ชุดนี้ก็ราคาถูกๆ ของเด็ดอีกตัวเป็นตัวนี้ เป็นทุ่นหนามงิ้ว ชอบมากเลย ตัวเนี้ยชอบมากสวยมาก สวยมากทุ่นหนามงิ้วครับสีเขียวสะท้อนแสงครับตัดเส้นลายคมๆครับ เม็ดอย่างสวยครับ มาเจอขอแกนอีกแล้วครับตัวนี้นะครับเราแกะให้ดูเลย ขอแกนสาย PE 0.4 นี่ครับ สาย N ก็จะเป็น ตัวนี้แหละ titan ที่ร้านมีขาย อันนี้มันเป็นตัว6 ปอนด์นะครับ6 ปอนด์นะ สายที่เราใช้ก็6 ปอนด์นะครับกุ้งเชียงใหม่ตัวใหญ่มาก <laughs> สวยงามนี่หมุนให้ดู สวยงาม สู้น้ำดีลอย เบ็ดนี่ตั้งดีครับช่างทุ่น ง่ายมาก นี่แหละครับ และทั้งหมดที่เราเอารีวิวให้ดูก็ขายอยู่กันที่ร้านข้ามขอบนะครับ สนใจก็ทัก inbox เข้ามาด้านล่างคลิปได้ เดี๋ยว เราก็ จะมีของใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆลาย stopper ก็มีครับยี่ห้อนี้แหละครับ นะ เบอร์เรามีเบอร์ 3S 4S ลองเข้ามาดูครับเล็กๆตัวนี้ถือว่า ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะ ล็อกอยู่เอาอยู่ นี่ ของเพียบของเพียบ ของเล่นเยอะ มีนี่อีกครับ ง่ายๆง่ายๆชุดนี้ มือใหม่หัดตกได้ครับ ตกได้เลยเป็นขอ ตัวนี้ขอเซเว่นนะครับเซเว่นเซเว่น สายยกสายยกสายวัดสายเกาะ นี่ครับ จะเป็นตัวนี้แหละครับเม็ดแบบนี้แหละครับ เม็ดแบบนี้นะครับเห็นไหม นี่ ทุ่นกลม อ่านง่ายครับสำหรับมือใหม่หัดตก ที่นี่ก็ราคาเริ่มต้นที่100 บาทนะอันนี้ขอเซเว่นนะครับ ลองดูลองเข้ามาชมดู ขอเซเว่นเป็นทุ่นเม็ดหนอนเนี่ยทุ่นง่ายๆครับถูกๆครับเริ่มต้น100 บาท ลองเข้ามาดูกัน นั่นมีตัวนี้อีก มีตัวนี้ เหมือนกัน ตัวนี้ก็ วัดง่ายตัวนี้เป็นขอของ อะไรนะซากิใช่ไหม นี่ครับ
ไม่ใช่
นี่ สวยครับ ทุ่นเป็นลักษณะนี้ครับ การวัดระดับน้ำก็ใครจะวัดที่ข้อแดงนี่ก็ได้นะครับ ชั่งไว้ข้อแดง นี่แล้วเวลาลงปุ๊บมันก็จะนอน นอนอย่างนี้แหละครับ กุ้งกินมันก็กดปุ๊บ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 อ่านง่ายครับ ตัวนี้เบาครับ ลองเข้ามาดูได้มีหลากหลายสไตล์นะ มาดูอีกทุ่นหนึ่งครับ ตัวนี้มันจะเป็น นี่ครับ เห็นไหม เดี๋ยวเราให้ดู ขอตัวนี้เราก็ซื้อที่นี่นะ นี่วันนี้เรามีลูกน้องเพียบแดนดี้มาเที่ยวร้าน นี่ครับ ขอที่เราใช้จะเป็นตัวนี้นะครับ ลักษณะมันจะเป็น ทรงนี้ นี่ ทรงตัวนี้ครับ ทุ่นที่เราใช้ก็จะเป็น มี1เม็ดแล้วก็ตัวเนี้ยมันสามารถเอามาใส่ประกบคู่กับชุดเบ็ดด้านล่างนี้ได้นะครับ เอาไว้ตั้งเบ็ด เวลาเราเอาล็อกใส่ด้านล่างนี้นะครับ เนี่ย ชุดนี้เราก็มีขาย เดี๋ยวเราจะเอาให้ดู ใส่ตรงนี้ชุดเบ็ดมันก็จะตั้งกับพื้นครับ นะ นี่ครับ จะเป็นชุดแบบนี้ครับ ราคาถูกๆสำหรับมือใหม่หัดตกตกง่ายอ่านง่าย ไม่ต้องเซตอะไรมาก ที่ร้านเราก็มีตัวชั่งทุ่นด้วยนะ นี่ครับที่ร้านมีตัวชั่งทุ่น ทั่วไป150ครับ แต่ที่นี่ไม่ขายครับ ขาย130 บาทครับ นี่ถูกบอกเลย ตัวนี้ถ้าเป็นทองเหลืองครับ70 บาท มี2รุ่นครับ ถามว่าผมชอบอันไหนผมก็ชอบตัวนี้นะ คือเรากดบีบปุ๊บเข้ามา ตัวแท่งข้อตัวนี้มันก็ห่างแล้วก็เอาตะขอเสียบวางเข้าไป แล้วก็ชั่งวัดระดับน้ำ เดี๋ยวว่างๆเราจะไปกับเจ้าของร้านข้ามขอบไปตกปลาตกกุ้งครับ ไปตกกุ้งกันที่บ่อ นะ จะไปชั่งกุ้งกันดู ต้องได้อย่างต่ำก็กิโล อย่างน้อยก็กิโลครับ <laughs> นี่ครับ เราก็มีขาย เม็ดตัวนี้ครับ มี2สีครับ2สีครับ นี่ครับ นี่ ใครจะเอาแบบคะสีกันก็ได้นะ คะสีกันก็จะมีสีส้มกับตัวนี้เป็นสีเหลืองสีเขียวสะท้อนแสงนะครับ เรามาใส่กับชุดเบ็ดเราประกอบแล้วก็เอาตัวนี้ใส่ เพื่อที่จะให้ตัวมันตั้งขึ้น ตัวเบ็ดตั้งขึ้น นี่นะครับ เราก็มีคะสีให้ ลองเข้ามาดู ลองสอบถามราคากันได้ นะครับ นี่ มีหลากสี นะ และทั้งหมดนี้เป็นอุปกรณ์ตกกุ้งที่ขายกันที่ร้านข้ามขอบฟิชชิ่งครับ นี่มีหมดเลย สายเอ็น สต็อปเปอร์ ช่างทุ่น นี่มีหมดครับ ลองเข้ามาดูครับ มีหลายยี่ห้อครับ ช่วงนี้กระแสกุ้งมาแรง เดนนี่ก็เลยอยากรีวิวให้ดู นะว่า สินค้ามีเยอะมากชุดเบ็ดก็ตัวเบ็ดก็เข้ามาเยอะเหมือนกันครับ ลองเข้ามาดูเราอาจจะไม่ รีวิวหมดนะ เต็มเลยครับ เต็มร้าน เดี๋ยวว่างๆเราจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนะ ช่วงนี้ก็ตกกุ้งกันต่อไป บ๊ายบาย ขอบคุณครับที่รับชม